นั่งนี้ยังดีสวัสดีครับพี่น้องครับ
พี่น้องครับพอกันคลิปหน้าพี่น้องครับ
โอ้ยเรามาแล้วเด้อพี่น้องครับมาแล้วโอ้ยเป็นนะมาเก็บภาพตัวไปละพนวาให้เฮาขึ้นกล้องไหม
เอาไปถ่ายสิบนาทีแล้วแหม่ ถ่ายยังหลายนาทีเลย
โอ้ยอีหลีวะ ถ่ายมาถึงวะ ดิโอ้ยอีหลีวะ
ป้าดมันนี่ อัศจรรย์ยิ่งนัก พรุ่งนี้กำลังนี่เนาะ
ผม ผมเห็นเจ้าลงอยู่ป้า
พระจันทร์ทรงกลด
กลมมิลิน
ปกติแล้ว ปกติแล้วจะมีแต่พวกเกจิอาจารย์พวกอะไรเขาทำพิธีนะนี่คือมีพระจันทร์ทรงกลด
ครับ ถ้าถ้าลักษณะศีลมา
เออใช่ ก่อนเที่ยงด้วย ขนลุกเลย
ได้ตัวใด เฉลยแน่
แม่หน่อยจุดธูปเดี๋ยวหกสี่สอง
ของไม่หน่อยหกสี่สองพี่น้อง
แมนแต่องค์อิงบอกว่าเห็นหูในหูดังมูน่ะ ศูนย์หาเก่าเฮ้ยอย่างนี้ล่ะมันบอก
ประมาณนี้แหละพี่น้องครับ ช่างพิติดตามในช่องพี่การใช่ความ
ประมาณไหนล่ะ นะพอกันขึ้นหลังครับพี่น้องครับ
ครับผม เอาพอกันคลิปหน้าแล้วกันครับพี่น้อง
ป้าเสียรูปภาพติดปวดลูกค้าหมด
ตึงจังเลย
เดี๋ยวจะให้ลูกพี่นวดให้อยู่วันนี้
บาย
เอาเสือมาปูเลยเดี๋ยวพัดลมพัดลมมาลากตรงลากสายเสียบเนี่ยไปไปไป
เอ้ยป้า
เมื่อคืนเมื่อคืนได้ทิปเยอะอยู่
มันขึ้นเนี่ย
เออ เอารถมาจอดนี่นี่นี่ตรงนี้นี่ตรงนู้นเขาก็ปิดหมดแล้ว
อืมโฮมดีกำลังโฮมดี
เออไปเอารถมาจอดนี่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 
มันออกได้เบิดนะ
ไปจังมุ่งอื่น
ออกได้หมด
ไปนู่นก่อน
ผมว่า ไอ้สิไปนอนใส่มือนะ หางานเลยบ่
โมโหคือการแจ็คสิเข่าโดมก่อนหรือแรกจังออกหรือว่าสิออกไปเลย
ผมว่า
ไปโดมจักกิโลนี่
ผมว่าสิออกไปเลยสิไปนอนอยู่แถวแถว อ่าเอียงเกาะ ลำตะคองอ่ะ มันหม่องเคยไปอยู่หั่นนะ แถว ลำตะคอง กินลมชมวิวจังหน่อย
เมื่อไรห้าเลนอยู่ไสไป เมื่อไรห้าเลนอยู่ไสเกาะ
ตลาดเอียงเกาะรวยทรัพย์บ่
มันอยู่ทางไหนเลยครับ
บางพีอะไรเงี้ยที่มีคลิปพี่ซักผ้า
แม่น เขาเคยไปอยู่ตลาดรวยทรัพย์อ่ะ แต่ว่ากับบ่มีหม่องอยู่เพราะปานใดดอก ไปฮอดจักช่วงแรงๆบ่แรงปานใดดอกกับพ่อจัก บ่าย สาม
โรงเรียนอนุบาลพนมไพรบ่
เฮ้ยเฮ้ยไอ้คุณไหมซุปเปอร์สตาร์ไหม มาหรือไหมคุณ วุ้ย
ระดับ
คนทีโอ้ สุดยอดเลย อ๋อ มาแล้วน้องเงาะน้อยป้ากับทีมงานเพิ่นตัวนี้ไหม ครบแก่ง มาแล้วไงป้าดแต่งตัวไหม โอ้โห สวัสดีครับน้องเงาะป้าดทุ พูดแล้ว โอ้ย พูดอ่ะ มาใส่ก่อนมามาใส่ก่อน
มาจากบ้านไหนเงา
บอก
อยู่ใกล้
โอ้
สามสิบโล
เงาะน้อยยังกว่านี้มึงกันนะชื่อมึงเสือไหมเงาะน้อยเพชรบ้านแพงพุทโธ
คนหล่อกว่าพี่ฮ๊อดดี้ว่าซั่น
ไปข้างหน้ากันนะข้างหน้าเงาะน้อยเพชรบ้านแพงโอ้คือเฮ็ดดีเถอะวะแจกบ่นี่คือบ่แจกแน่
เบิดแล้ว
เบิดล่ะเราจังเอาไหมบ่
เอาไปเสร็จเตียงเสร็จยังมันโอ้ยว่าบ่ได้เจ้าของบ่ใส่เลยเกีย
ผู้ใด อาหารเอาลูก
เนี่ย
อันนี้ยี่พวก
บ่ได้อันนี้บ่ได้อันนี้บ่ได้
พอได้แท่นดำบ่
ได้แต่ตัวดำได้แต่ตัวอันอะไรก็เซ็ตตู้เย็นดีอยู่
อืม น่ะเออ
เช็ดโอ้ยนี่นะ
เออแต่ตัวนี้บ่ได้บ่ได้
โอ้ยบ่ได้
บ่ได้ตัวเฮาบ่แม่น
สีขาวบ่ได้ไปเช็ดบ่ได้เพราะมันดำ
เออ เออ
เฮาบ่แม่นอัน
เปิดตู้เย็นดีอยู่ป่ะนะ
นี่เนาะเฮาบ่แม่นลูกพี่มันเนาะ
โอ้
มาดำเครียดแล้ว
ไม่
เกลียดตัวมึงอย่ามาฟ้องกูเด้อบัด
เออ
ฟันเอา
แต่ของพ่อสีฟ้าๆมึงนะบ่ทันได้อยู่
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเอาหายแล้ว
เอาล่ะบ่ได้
อืมเอา
เฮาสองคนตัดขาดกันเลย
เออ
ต้องมาหมุนบ้านกันเพราะว่า
งอเนี่ยเออ
เฮามันคนละสไตล์
งอเนี่ยเออเออ
กูบ่บ่มักได้เพลงกูชู้ข้ามหางน่ะ เหลือใจแท้นะ
เออ
เบิร์ดสิรถเกียร์กับควรพาสแต็กขึ้นนี่
เออ โอ้
ไม่ก่อนแน่
อืม
โอ้กูเฒ่าแล้วเนาะอากอดซะสั่นมันมาของเฒ่าแม่เลยครับกอดซะสั่นเดี๋ยวบ่เหี่ยวไปไหนเด้
เออ เออ
บ่บ่จังไรเอาคลิปเดียวข่อยคลิปเลย
บ่บ่บ่จะมาหุ่นไหวแล้วกูหากินไปกินมัน
อืม เออ
กุมปากกุมท้องเจ้าของเราส่วนจะออกเงินออกซ่า
แน่
กดไปหาทายทั้งขยะเกียบขยะบ่เกียบ
เอาแค่ดอกสั้นสิ โอ้บ่ไก่จังนี่บ่เฮือนไอ้เพิ่น
บ่ไกลบ่ไกล
ยาวชื่อว่าจังไดชื่ออีหลีนะชื่ออีหลี
ปั๊มมี
ปามี่
เอารถบัสมาคันเดียวแม่นครับโอ้มาอีกแล้วเว้ย
บ่ละมาขั้นเดียวเลยเนาะ
ไปหาถ่ายคลิปถ่ายหยัง
ถ่ายแล้วได้หลายคลิปไปด้วยมื้อนี้
ตอนนี้ก็มา บ่
เนี่ยแล้วไปถ่ายเลิกกันเนาะ
แน่ไปหาใจจังไดจะทายจังซั่น
บ่ได้ยินตื้อตื้อเลยนะ
กึดแล้วหั่น
ตื้อเลยยังไงนะ เลี้ยงนะ
ปามี่พะนะ
คนจะมา
โอ้รถมาจอดนี่ตัวนี้
ว่า
เอ๊ะรถบัสมาพี่น้องครับ
โอ้ทีมาเลย
มาแล้วมาแล้ว รถทัวร์รถบัสรถ อุปกรณ์เข้ามาแล้วกำลังสิลงเครื่องลงอุปกรณ์เนาะครับเนาะตอนนี้กะ จันจ่อมอเข้ามาแล้วใกล้สิถึงเวลา ที่สิ ตั้งเวทีแล้วเพิ่นกะพากันมาลงของลงหยังนะครับรถบัสรถหยังก็มาแล้ว เดี๋ยวเขาสิขยับออกพาเทื่อมันเครื่องเพิ่นเนาะ พี่สนเราเอารถมาจอดตรงนี้ไหม รถรถบัสมาแล้วครัวเขาอันนี้เรา เนาะ โอ้คนเพิ่นเอาของเอายังไงครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเวลาแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวรถเท่าเนาะ กับเพื่อนเพื่อนนะ โอ้ ไปเบิ่งจักหน่อยกันพ่อพี่น้องไปเบิ่งจักหน่อยกัน คุณน่ะแม่โดมลงของแล้วแม่โดม พาไปเบิ่งจักหน่อยกัน โอ้ ก็ชื่อว่า บ่ายครับช่วงนี้ช่วงบ่ายแล้ว มาแล้วมาแล้วรถบัสก็มาแล้ว เดี๋ยวเขายังจอดอยู่หม่องเก่านะครับพี่น้องครับตอนนี้ ยังอยู่ที่เดิมนะครับสังกะสีก็ล้อมแล้วเรียบร้อยแล้ว นะครับ มาแล้วมาแล้ว เขา สถานที่จอดเรียงกันอย่างดี เนี่ยครับ ไอ้สิเก็บสายไฟบ่ สิเก็บสายไฟบ่ครับ โอ้สิเชื่อมเล็บโอ้ โอ้นี่บ่ครับ โอ้แล้วเขาเจ้าสิซ่อมอุปกรณ์นะครับพี่น้องครับโอ้มันซ่อมอุปกรณ์นี่ ว่าอยู่ว่าเรา เพิ่นเพิ่นเพิ่นย้อนเหล็กมาหยังเนาะบ่ได้เทียเพิ่นสิซ่อม นะครับ อุปกรณ์ อันใดที่เสียหายก็ซ่อมนะครับผม โอ้ยแม่ปียพรเราขึ้นได้มองนั่งดีแต่พี่น้องพี่น้องครับ พูดน่ะ โอ้ยหากินง่ายโพดบ่ลุกจะเม็ดเนาะ หากินง่ายโพด รถบัสมาถึงแล้วพี่น้องครับ ทีมงานนำมาหอดเบิดแล้วล่ะครับสำหรับรถ สี่คันสามสี่คันเนาะ มาถึงแล้วนะครับผมพอดีทวีศักดิ์มารายงานสถานการณ์ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผมตอนนี้ก็เสียบชาร์จแบตไว้เพราะว่าเดี๋ยว มื้ออื่นถ้าเทื่อมัน บ่ บ่มีหม่องเสียบเนาะเขาสิ เพราะว่ามันบ่มีงานมื้ออื่นครับเป็นมื้อเดินทางเนาะสิ บ่มีไฟใส่ ฟังเบิ่งกันเขาบ่ อ่าเขาอยู่เขาอยู่พี่น้องครับ ไฟเขาอยู่ในเสียบนี่ น้ำก็เติมมาแล้วเรียบร้อยนะครับเติมมาแล้วเรียบร้อย นี่ครับสถานการณ์ตอนนี้ เนี่ย โอ้ มันยังอีกเนาะบัดนี้เนาะ อ๋อเพิ่นชิดเพิ่นชิดรถใหม่ ไปเบิ่ง คุณแม่ปิยพรโอ้ย ปวดพัวซะ ไปเบิ่งอัน พื้นที่ครับ แม่โดมสวัสดีครับ โอเคครับผมป้าดตั้งแล้วพี่น้อง ตั้งละเด้อตั้งละเด้อเวทีเฮา ตั้งแล้วตั้งแล้วกำลังติดพุ่งเหล็กเนาะ เนี่ยเอา ประจำการแล้วนะครับผมสุดยอด เพียพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาล สองหมื่นคน
โอ้ยจะเป็นแสนคน
เลยเป็นแสนพุ่นเนาะแม่เนาะขี่ข้อกันเอาเนาะ
ลูกติดเลยมาแรง
<laughs> สนุกเต้นลงมาแล้วนะแม่ดู ไปนะครับ อ่ะพี่น้องเข้ารายงานสถานการณ์ช่วงบ่ายๆนะครับผมพอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับสวัสดีครับไปเฮากลับขึ้นสู่หมองนั่งหมองอยู่หมองเศร้าเฮาครับ นะแต่อาคารครับพี่น้อง สวัสดีครับ